เดี๋ยววันนี้เราจะไปตรวจงานกันครับ ใช้เวลาติดตั้ง ไปหนึ่งวัน หนึ่งวันกว่าด้วย แข็งแรงครับ แข็งแรงเดี๋ยวไปเดินขึ้นไปนะ ข้อต่อจับกลางแข็งแรงโอเค ผ่านเหลือรอยเชื่อมต่างๆแล้วก็ตรงนี้ ที่ต้องแก้ข้องอเก้าสิบมาใส่ตรงนี้แทน ให้มันเป็นระดับมาตรงนี้ ก็ตอนแรกมีการลดบันไดมาขั้นหนึ่งครับผมว่าเข้าใจ อาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้หน่อยหนึ่งจุดยืด ต้องเสริมหน่อย ด้านบนมีต้องมีบันไดฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมีบันไดฝั่งนี้อีก พอเสร็จชั้นสุดท้ายต้องเป็นชานพัก ชานพักเนี่ย เมตรยี่สิบเลยครับ ชั้นเนี้ย ชั้นเนี้ยจะต้องเป็นชานพักเลย เหลือคานรับครับ คานรับตัวนี้ คานรับกลางเดี๋ยวสังเกตดีๆนะ นะ ผมน้ำหนักเกือบร้อย เนี่ย เห็นนะ ถ้ามีคานรับกลางแข็งแรงครับ แล้วเวลาคนงาน ยกของขึ้นลงเนี้ย มันจะมั่นใจมากขึ้นแต่จังหวะตัวนี้ ยังไม่ใส่คานรับครับ ก็คานรับอาจจะทำยากหน่อยเพราะว่ามันต้องค้ำยันเข้าไปข้างใน แต่ยังไงก็ต้องใส่ครับเพิ่มความแข็งแรงให้เยอะ เห็นไหม พอลงมามันจะแป้วๆรู้สึกมันหวั่นอ่ะ เนี่ยจังหวะการลงมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหักเลย จังหวะในการห้อยตัว ไม่ควรมี ขอบคุณครับ